น้องเอพิวทำอะไรคะถ่ายวิดีโอค่ะ น้องเอพิวทำอะไรคะปั่นกาแฟเหรอคะ
เอาดูตรงไหน
เยอะหรือยัง ไหนขอพ่อดูหน่อย โอ้ยมีนิดเดียวเองไปปั่นอีกค่ะแม่ค้ากาแฟค่ะ
โอ้ย
จะปั่นกาแฟให้พ่อเหรอคะ ปั่นทางโน้นไปทางโน้นไม่ปั่นถอยหลังหรอกปั่นถอยหลังมันก็ไม่ไม่ละเอียดดิลูก ปั่นเดินหน้าปั่นเดินหน้า
ไหน
ปั่นมาทางนี้ ปั่นมาทางนี้เออนั่นแหละ เออนั่นแหละมันปั่นยากนิดนึงมันถึงจะ นั่นได้ ปั่นไปทางนี้ดึงมาทางนี้ดึงมาทางนี้เออดึงไป มันมีกาแฟก็ปั่นยากนิดนึงไงโอ้โหแข็งแรงจังเลย
อ้วนอ้วนใครอ่ะ
โอ้เหมือนพ่อไง แข็งแรงเหมือนพ่อแน่เลย กาแฟอร่อยไหมคะ
อร่อย
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะได้กินคะ
นี่ อีกสักพักหนึ่งกาแฟก็ละลาย อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกาแฟก็เป็น
อืม
ผงเดียวกัน
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วต้องทำยังไงคะถ้าได้ผงกาแฟแล้วทำไงคะ
เอามาเอามาใส่อันนี้ค่ะ
หรอ
แล้วก็ใส่ น้ำร้อนค่ะ แล้วก็มันจะกลายเป็นน้ำกาแฟของ
อ๋อ
กิน
อืมแล้วใครกินได้บ้างคะ
กินกันว่า
โอ้คุณพ่อเหรอแล้วเอกินได้ไหมคะ
มันขม
มันขม มันไม่เหมาะสำหรับเด็กเหรอคะ
เด็กๆต้องกินโอตีน
เด็กกินโอวัลติน อืม โอเคเก่งมากลูกพ่อ
คุณพ่อดู
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องๆก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย